สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหมเอ่ย ฝั่งนูก่อนค่ะ กลุ่มของไลลาค่ะลูก สบายดีทุกคนนะคะ กลุ่มของสิริมาศค่ะ สบายดีทุกคนนะคะลูก สบายดีนะคะ กลุ่มของอิมนะค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีค่ะ กลุ่มของอชิรยาค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีค่ะ กลุ่มของปริชาติค่ะลูก สบายดีนะคะ สบายดีทุกกลุ่มสบายดีกันหมดเลย ลูกๆของคุณครูสบายดีทุกคนนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้เรียนกับคุณครูสกินาไปประมาณ 3-4 คาบกันแล้ว ได้อะไรกันบ้าง ได้อะไรกันบ้างคะอาฮายาตีได้อะไรคะลูก ได้ความรู้นะคะ ได้ความรู้แล้ว ได้ความรู้อย่างเดียวไหมคะ นำไปใช้ด้วยเห็นไหม ทุกคนทำเหมือนฮายาตีไหมคะ โอ้โห ทุกคนทำเหมือนฮายาตีนะคะ คุณครูดีใจ ดีใจมากนะคะที่ลูกๆของคุณครูนะคะนำความรู้ที่คุณครูสอนไปใช้ประโยชน์นะคะ บางครั้งอาจจะไปสอนน้องๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ บางครั้งที่ เนื้อหาที่คุณครูสอนไปแล้วก็เราเข้าใจ หรือว่าสามารถที่จะไปสอนได้ก็คือนำไปสอน ขอบคุณลูกๆทุกๆคนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะในทุกๆคาบของคุณครูนะคะ วันนี้ค่ะ ก่อนที่คุณครูจะพาทุกคนเข้าไปสู่เนื้อหาการเรียนนะคะ คุณครูอยากจะถาม อยากทราบ หนึ่งคำถาม กับพวกหนูทุกๆคน ว่า ใครที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้กันบ้างคะยกมือขึ้น สูงๆเลยอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ ยกมือขึ้นค่ะ คุณครูยังไม่เห็นใครยกมือขึ้นเลยนะคะ แสดงว่าโทรศัพท์มือถือ สำคัญกับชีวิตพวกเรามากใช่ไหมคะ ถึงได้มีกันทุกคน สำหรับตัวคุณครูเองก็สำคัญนะคะ ไว้ใช้อะไรคะ โทรศัพท์มือถือไว้ใช้อะไร โทรศัพท์หากันถูกต้องค่ะ แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือมีอะไรคะ ในโทรศัพท์มือถือมี สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ มีอะไรสื่ออะไรกันบ้าง มัสรีลูกมัสรี Facebook มัสรีตอบ Facebook ฮายาตีว่าไงคะ คนสวย ไลน์ฮายาตีตอบไลน์ อะไรล่ะ ทวิตเตอร์ไลลาตอบทวิตเตอร์นะคะ น้องอาย น้องอาย น้องอายตอบว่าอะไรคะ น้องอายตอบ Instagram สิ่งที่เพื่อนๆตอบมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เราทุกๆคนใช้กันในชีวิตประจำวันกันนั่นเองนะคะ เกี่ยวอะไรกับหัวข้อหรือว่าเนื้อเรื่องที่คุณครูจะสอนคะ เรื่องสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวอย่างแน่นอน เกี่ยวมากด้วยนะคะ เกี่ยวมาก มากถึงมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการเขียนสื่อบนโลกอิเล็กทรอนิกส์ การเขียนสื่อบนโลกอิเล็กทรอนิกส์ ว่าจะต้องมีการเขียนยังไง จะต้องใช้คำยังไงใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นสิ่งสำคัญไหมคะ หัวข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มาสอนชี้เฉพาะแค่เรื่องเดียว สื่อเดียวเท่านั้น และเป็นสื่อที่จำเป็นกับตัวของพวกเรา เป็นสื่อที่พวกเราใช้กันในชีวิตประจำวันคืออะไรคะอานาซีฟ้าคืออะไรคะ Facebook เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ทุกคนตอบได้แล้วครูเชื่อว่าไม่ใช่แค่นาซีฟ้าคนเดียวนะที่คิดแบบนี้ ทุกคนในห้องนี้ และทุกๆคนจะต้องคิดว่า Facebook เป็นสิ่งสำคัญที่สุด Facebook ใช้อะไรบ้าง ใช้ทำอะไรบ้างคะ 1. ใช้สื่อสารระหว่างกันกับใครคะ เพื่อน คุณครู พ่อแม่ แฟนฮายาตีตอบว่าแฟน สำคัญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนบอกมา ถูกต้องหมดเลย Facebook สามารถใช้กับสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะไม่เพียงแค่สื่อสารไปมานะคะ สามารถที่จะส่งงาน ส่งเอกสาร ส่งไฟล์งาน ส่งสิ่งสำคัญในสื่อของ Facebook ได้เช่นกัน ฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญไหมคะ Facebook เป็นสื่อที่สำคัญมากนะคะค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียน คุณครูจะบอกในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนว่า นักเรียนของคุณครูทุกคนในคาบนี้จะต้องได้รับอะไรกลับไปบ้างนะคะ 1 เลย ความหมายของการใช้หรือว่าการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ความหมายเลย 2 ก็คืออธิบายถึงการเข้าสู่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ว่าจะต้องมีการเข้าถึงยังไง มีแนวทางยังไง 2 อย่างนี้ คุณครูจะสอน 2 อย่างนี้ และเสริมไปในเรื่องของ Facebook อีกอย่างหนึ่ง แนวทางในการใช้ Facebook อีกอย่างหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยวันนี้สั้นๆด้วย สั้นๆนี้นะคะ แต่ก็มีการบ้านฝากการบ้านให้ทำอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก็ง่ายเหมือนกัน พร้อมหรือยังคะ เห็นไหมทุกคนยิ้มให้คุณครูอีกแล้วแสดงว่า ทุกคนพร้อมการยิ้มคือสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อลูกยิ้มมาให้ครูนะคะทำให้ครูรู้สึกมีกำลังใจที่จะสอนมีแรงที่จะลุกขึ้นสอนอย่างเต็มที่ คุณครูเห็นรอยยิ้มของทุกคนคุณครูรู้สึกคุณครูมีความสุขนะคะคุณครูจะเต็มที่ในการสอนนะคะค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันนะคะความหมายของ การเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะหมายถึง กระบวนการการสื่อสารที่ถ่ายทอดจากผู้ส่งสารไปยังผู้ รับสารนะคะโดยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆนะคะมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ Line Instagram Twitter แล้วก็ Facebook หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะแต่ว่าประเทศไทยเรานะคะจะเน้น4สื่อนี้นะคะโอเคค่ะต่อมา เราจะมาดูเมื่อกี้เราพูดถึงผู้รับสารผู้ส่งสารแล้วก็สารผู้ส่งสารคือใครคะ คือตัวของผู้พูดหรือว่าผู้ที่ส่งข้อมูลให้ สารคืออะไรคะ คือข้อมูลที่ส่งไปให้นั่นเองนี่คำพูดนี้ที่คุณครูกำลังพูดอยู่คือสาร ผู้รับสารคือใครคะคือผู้ฟัง หรือว่าผู้ที่รับข้อมูลนั่นเองนะคะเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจนะคะง่ายๆนะต่อมาแนวทางในการใช้หรือการแนวทางในการเขียน บนสื่อ อิเล็กทรอนิกส์นะคะสื่อสารสนเทศและครูสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คือมีอะไรบ้างมี4ข้อด้วยกัน1เลย ใช้คำให้เหมาะสมใช้ภาษาที่สื่อความหมายชัดเจนยังไงทุกคนชอบความชัดเจนไหมคะ ทุกคนชอบความชัดเจนคุณครูก็ชอบความชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารเราจะต้องมีการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา ชัดเจนไม่อ้อมค้อมเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะให้ผู้รับสารของเรานั้นมีความเข้าใจตรงกัน ไม่มานั่ง คิดมากไม่มานั่งคิดมากว่าเอ๊ะ ผู้ส่งสารสื่ออะไรนะทำให้ ผู้รับสารไม่เข้าใจในสิ่งที่ผู้ส่งสารกำลังสื่อมาให้ฉะนั้นเราจะต้องมีการใช้คำหรือภาษาที่มีการสื่อความหมายชัดเจนนั่นเองค่ะ 2. การใช้ภาษาเขียนให้เหมาะกับกาลเทศะและ ระดับของผู้รับสารเช่น สำคัญที่สุดเช่น วันนี้คุณครูสกินาสอนการบ้านใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สอนการบ้านสอนเนื้อหาแล้วได้ให้การบ้านไว้ท้ายคาบกลับบ้านไป กลับบ้านไป พิมพิกาสงสัย เอ๊ะ เมื่อตอนเช้าคุณครูสกินาสั่งงานอะไรนะคิดคิดคิด แต่ก็ไม่อยากทักถามเพื่อน เพราะครั้งที่แล้วทักหาชาลิสา ชาลิสาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ทำให้ พิมพิกาทักแชทส่วนตัวมาหาคุณครูเลยค่ะ พิมพ์เลยค่ะคุณครูสกินาดือราแมเฟสของคุณครูสกินา สิ่งที่พิมพิกาจะต้องพิมพ์สิ่งแรกคืออะไรคะ คือพิมพิกาจะต้องพิมพ์ว่า สวัสดีจ้า ครูไหมสระอายาวเลย หลายตัวด้วยซ้ำใช่ไหมหรือทักทักค่ะ หวัดดีฮะ อันยองค่ะอาจารย์ อันยองค่ะคุณครู อย่างนี้ไหม เป็นเหมาะสำหรับผู้รับสารไหมคะ ไม่เหมาะนะ ยังไงคะเอส ถูกต้องค่ะเอสบอกว่าจะต้องมีการกล่าวทักทายด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ใช่ไหม ใช่ การทักทายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อทักทายเสร็จแล้ว สิ่งลำดับต่อไปคืออะไรคะ บอกเลยไหมว่าเราต้องการสื่อสารอะไรกับคุณครู ชี้แจงเลยไหมคะ ยังไม่นะคะ สิ่งที่สองสิ่งที่สำคัญเราจะต้องมีการแนะนำตัวเองก่อนนะคะว่า เราคือใคร ชั้นปอะไร เพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะให้คุณครูนั้นทราบว่าเราคือใคร ไม่ใช่ว่าคุณครูไม่จำพวกเรานะคะ แต่ว่าคุณครูสอนนักเรียนหลายคนหลายห้อง บางทีอาจจะจำหน้าแต่ไม่จำชื่อหรือจำชื่อไม่จำหน้าก็มีทั้งหมดนะคะนักเรียน ฉะนั้น เราจะต้องมีการแนะนำตัวเองก่อนว่าเราคือใคร บางทีรูปโปรไฟล์ของนักเรียนไม่ใช่รูปภาพของนักเรียน บางครั้งอาจจะไปเอารูปภาพดาราที่ชื่นชอบ รูปสัตว์แมวเอ้ย กระต่ายเอ้ย ปลาเอ้ย หรือว่ารูปของวิวต่างๆ ซึ่งไม่ใช่รูปของนักเรียน ฉะนั้นการแนะนำตัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แนะนำยังไง สวัสดีค่ะคุณครู หนูเด็กหญิง จันทการพุทธกิจนะคะ ชั้นป.3/2 ค่ะ เป็นต้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยถ้าเรามีสองสิ่งนี้ในการทักถามงานกับอาจารย์ หรือว่ามีเรื่องที่จะปรึกษา นะคะทำให้สะดวกและรวดเร็วในการตอบคำถามของนักเรียน เพราะว่าคุณครูไม่ได้สอนแค่ห้องเราแค่ห้องเดียวนะคะ บางทีไปสอนพี่ๆชั้นป.อื่นบ้าง หรือว่าน้องๆชั้นป.อื่นบ้าง ก็จะทำให้เมื่อคุณครูรู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความมา อาจารย์ทางการส่งมาโอ้ป.3/2 เมื่อกี้เมื่อเช้าตอนที่เราสอนนี่นา สามารถบอกรายละเอียดได้เลยนะคะทำให้คุณครูเนี่ยจำว่าเมื่อเช้า คุณครูสอนอะไรไว้หรือว่าคุณครูมีการโน้ตไว้ในสมุดบันทึกก็สามารถเปิดดูได้แล้วก็ทำให้รวดเร็วกับการสื่อสารของพวกเราทั้งสองคนนั่นเองค่ะ ข้อที่3ก็คือผู้เขียนนะคะควรที่จะใช้ถ้อยคำที่สุภาพหลีกเลี่ยงการใช้ความหมายที่มีคำแฝงหรือว่าแอบแฝงอยู่นั่นเองนะคะเพื่อที่จะอะไรคะเพื่อที่จะไม่ให้ผู้อ่านนั้นคิดไปในทางที่ติดลบ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกเหมือนกันก็คือว่าการที่เราแชร์โพสต์หรือโพสต์อะไรไปเราจะไม่ใช้คำที่มีความหมายแอบแฝงเช่น อิมนะโพสต์หรือแชร์ข้อความข้อความหนึ่ง ไลลาเข้าไปอ่าน อิมนะ โพสต์ถึงเราหรือเปล่านะ อิมนะใช้คำที่ เหมือนกับว่าแทงใจเราหรือเปล่านะแต่ที่จริงแล้วอิมนะไม่ได้หมายถึงใครแต่ไลลานั้นคิดว่าอิมนะด่าเราหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อเช้าไลลาพูดไม่ดีกับอิมนะ ทั้งๆที่อิมนะเป็นคนที่ไม่ได้คิดมากอะไรอิมนะแค่ชอบแชร์นั้นอิมนะก็เลยแชร์แล้วก็เขียนข้อความที่มีแอบแฝงอยู่หน่อยๆฉะนั้นทำให้ไลลาเนี่ยผู้ที่รับสารคิดไปเรื่อยเลยคิดมั่วคิดไปถึงไหนตอนไหนแล้วว่าอิมนะ กำลัง ว่าตน แล้วก็สิ่งที่จะตามมาทีหลังก็คือการทะเลาะเบาะแว้งถ้าสมมุติว่าเรา ทำอย่างนั้นอีกฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะในการโพสต์หรือการแชร์ข้อความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือจะไม่ต้องใช้ความหมายที่แอบแฝงนั่นเองค่ะ สุดท้าย 4เราจะไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนนะคะเช่นคำว่าอะไรคำว่ายังไงยังไง คำพูดใช่ไหมคะยังไง เราจะต้องใช้คำว่าอะไรคะ จะต้องใช้คำว่าอย่างไร อย่างไรนะ ข้อนี้ทำอย่างไรนะเพราะไหมคะ เพราะนะเพราะไหมเพราะนะ คำที่สองคำว่าเยอะแยะโอ๊ยอาจารย์สั่งการบ้านเยอะแยะอ่ะ เพราะไหมคะไม่เพราะนะเราจะต้องใช้คำว่ามากมายอาจารย์สั่งการบ้านมากจังหรือว่ายังไงหรือว่า กับบริบทอื่นๆที่ใช้คำว่ามากมายก็เลยจะทำให้บทความนั้นเพราะมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็คือแนวทางในการ เขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนที่เป็น Facebook สำคัญทุกคนใช้ Facebook ฉะนั้นแนวทางในการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น Facebook นะคะมี4ข้อด้วยกัน 1 ก็คือหากเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเราจะต้อง ไปคุยกันในบทสนทนาที่เป็นช่องแชทส่วนตัวยังไงเช่นยาตาโพสต์ว่า ยาตาโพสต์หรือว่าแชร์ข้อความข้อความหนึ่ง เอสณัฐพลเข้ามาแสดงความคิดเห็นในความที่โควิดทำให้ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงแรกๆก็มีกันบ้างที่แซวโพสต์ของยาตาว่าสวยจังนะโพสต์นี้ แรกๆก็แซวกันก่อนพอหลังๆมีการเริ่มคุยในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวละ บางครั้งนะคะการที่เราได้คุยอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับสิ่งนั้น บางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคุยกันถึงไหนแล้ว บางครั้งเราอาจจะพาดพิงถึงผู้อื่น แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตามมาทีหลังแล้วผลเสียที่จะตามมาคืออะไรคะ คือตัวของเราเองนะคะเพราะอะไรเหตุการณ์นี้นะคะคุณครูเคยเจอมาแล้วกับเพื่อนคุณครู อย่างนี้เลยค่ะ เขามีการ โพสต์แชร์ข้อความใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์คุยไปคุยมาไปกล่าวถึงบุคคลที่3ในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนของบุคคลที่3อะค่ะเขาแคปหน้าจอส่งให้บุคคลที่3ทำให้เรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นเราจะต้องคำนึงว่าการที่เราจะคุยอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ควรที่จะไปคุยในช่องแชทส่วนตัวนั่นเองค่ะ 2 เราจะต้องมีการคิดให้รอบคอบก่อนว่าสิ่งที่เราเขียนนั้นจะไม่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจไปในทางที่ผิดได้ เช่นอะไร เช่นถ้าสมมุติว่า เราโพสอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ โพสในสิ่งที่ไม่ดี ผู้อ่านที่มาอ่านก็จะเข้าใจในแบบที่เรากำลังโพสต์อยู่ว่าเราเป็นคนอย่างนี้ทั้งที่มันเป็นแค่การโพสต์การเขียนข้อความฉะนั้นเราจะต้องมีการคิดให้รอบคอบว่าสิ่งที่เรากำลังจะโพสต์กำลังจะแชร์กำลังจะแสดงความคิดเห็นนั้น เป็นข้อความยังไงเหมาะสมหรือไม่นะคะข้อ3ส่งข้อความที่ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ชอบก็บอกว่าชอบ รักก็บอกว่ารัก ขอดูการบ้านก็บอกว่าขอดูการบ้านพูดที่ตรงไปตรงมาเลยไม่อ้อมค้อมนะคะและสุดท้าย 4 นักเรียนทุกคนจะต้องมีการหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์นะคะในทางที่ไม่ดี เช่น อยากจะแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์โพสต์หนึ่ง มัสนาไปแสดงความคิดเห็นที่ ไม่ดีไปแสดงความคิดเห็นที่ติดลบ ทั้งที่ยังไงคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้คนเดียวก็ได้ในความคิดนั้นนะคะ เราสิ่งที่ดีมีมากมายไหมคะ มีเยอะแยะนะ สิ่งเช่น เพื่อนเราสอบติดมหาลัยแล้ว สอบติดชั้นมัธยมแล้ว สามารถที่จะไปแสดงความยินดีได้ใต้คอมเมนต์ของเขา ว่ายินดีด้วยนะ ดีใจด้วยนะ เหมือนเพื่อนแต่งงาน สามารถที่จะไปแสดงความคิดเห็นได้ สามารถที่จะไปยินดีกับเพื่อนได้ แต่ถ้าอันไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะไม่ถูก มันน่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ลบ เราก็หลีกเลี่ยงไว้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ดูเป็นคนที่ไม่ดีนะคะ และนี่ก็คือแนวทางในการใช้หรือว่าการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ ของ Facebook ทุกคนเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจอย่างเดียวได้ไหมคะ มัสนาเข้าใจอย่างเดียวได้ไหมลูก ไม่ได้นะ เข้าใจแล้วต้องทำยังไงคะ มัสรีต้องปฏิบัติด้วยนะคะ เพราะว่าหัวข้อวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญกับพวกเราทุกๆคนมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อน เนื้อหาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งงานก่อนนะคะว่างานที่คุณครูสั่งไว้ต้นคาบนะคะ การบ้านก็คือคุณครูจะให้นักเรียนไปเขียนข้อความที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะว่าการสนทนาระหว่างคุณครูกับนักเรียนในการถามเรื่องงาน ไปเขียนมา 5 บรรทัด ไม่ต่ำกว่า 5 บรรทัด ไปเขียนมาว่าจะต้องเป็นการสนทนาแนวไหน จะต้องมีการทักทายยังไง จบการทักทายยังไง และใครที่เขียนดีนะคะ คุณครูจะเอามาให้ คุณครูจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังทุกคนนะคะ แล้วก็คุณครูจะแจกดาว 3 ดวง เมื่อคาบแรกที่เราเรียนดาวมีความสำคัญไงคะ เป็นคะแนนเก็บนั่นเอง ใครที่ทำได้ดีนะคะ คุณครูจะแจกดาว 3 ดวงอยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้ทุกคนตั้งใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไว้แค่นี้ค่ะ นักเรียนทำความเคารพค่ะ ขอบคุณค่ะ